Check the mic and make sure it sound right, boy.
สวัสดีครับหนึ่ง First One นะครับใน Excel for Sale นะครับวันนี้เราจะมาเอาใจนะครับสายแม่ค้านะครับขายเครื่องสำอางแล้วก็อาหารนะครับในกรณีที่สินค้าที่เราขายนะครับมันมีวันหมดอายุแล้วเราต้องการจะบริหารให้สินค้าเนี่ยมันไม่หมดอายุซะก่อนที่เราจะขายเนาะเราก็ต้องมีการเขาเรียกว่า FEFO นะครับ First expired date First out นะครับเดี๋ยวพี่ทำตัวอย่างให้ดูแล้วกันนะครับสมมุติเรามีการสแกนขายสินค้าเข้าไปสักหนึ่งรายการนะครับมันจะบอกว่าสินค้ารายการนะครับมีอยู่ทั้งหมดกี่ batch นะครับแล้วก็ วันที่หมดอายุแต่ละวันที่หมดอายุเนี่ยมันมีจำนวนอยู่เท่าไหร่นะครับอย่างเช่นกรณีนี้รายการนี้นะครับลูกค้าซื้อสิบชิ้นนะครับเราก็จะมา pick ที่นี่นะครับ pick ตรงที่รายการ balance มันยังไม่เป็นศูนย์นะครับส่วนที่เป็นศูนย์แล้วเนี่ยเราไม่สามารถที่จะ pick ของได้เนาะชีวิตจริงอะนะครับไอ้ตัวเนี้ยของจริงมันก็จะไม่มีเหลือแล้วในสต็อกของเรานะครับเนื่องจากว่าเรามีการ pick ขายไปหมดแล้วเนาะอ่ะเดี๋ยวลองดูอีกสักรายการหนึ่งนะครับ พอเราสแกนเข้าไปเห็นไหมครับมันก็จะมี batch วันหมดอายุซึ่งจะเรียงตามอายุของมันให้นะครับเสร็จแล้วก็ตรงนี้ครับมันเป็นศูนย์แล้วก็ไม่ pick เนาะเราก็ดูของที่เราหยิบมาครับว่าเราหยิบของวันไหนมาสมมุติเราหยิบผิดไปหยิบของวันนี้มานะครับเราจะรู้ว่าเอ้ยจริงๆแล้วเนี่ยมันมีสินค้าที่ batch เก่ากว่านะครับวันหมดอายุเก่ากว่าเนี่ยต้องเอามาขายก่อนนะครับแล้วก็เปลี่ยนอันนะครับไปหยิบอันนี้มาขายแทนนะครับสมมติอันนี้สิบชิ้นเนาะก็เป็นตัวอย่างประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วทีนี้นะครับพอเรา pick ของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็สามารถใส่เลขที่ออเดอร์กับเลขที่ delivery order number ได้นะครับของสมมุติเป็น Shopee หรือ Lazada นะครับเขาจะมีตัวเลขพวกนี้ให้นะครับ อ่ะพี่สมมุติแล้วกันใส่เป็นเลขที่ของที่ Shopee ให้มานะครับแล้วก็ delivery order นะครับ เป็นเลขที่อะไรก็ใส่เข้าไปเนาะเพื่ออันเนี้ยมันจะเป็นการบันทึกนะครับจะไปอยู่ในหน้าของ report เวลามีปัญหาต้องการมาดูย้อนหลังเราสามารถอ้างอิงเลขที่พวกนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีตัวหนึ่งนะครับก็คือในส่วนของส่วนลดนะครับส่วนลดในกรณีที่ Shopee นะครับเขามีคูปองให้ลูกค้านะครับได้ส่วนลดหนึ่งร้อยบาทนะครับก็สามารถมาหยอดใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับมีส่วนลดหนึ่งร้อยบาทซึ่งทั้งหมดนะครับมันจะมาโชว์อยู่ในหน้าที่เป็นสลิปตรงนี้นะครับมันก็จะบอกว่า slip date ก็คือวันไหนนะครับอันนี้จะเป็นวันที่เรา pick สินค้านะครับดังนั้นถ้าเกิดสินค้าไปถึงลูกค้าล่าช้าเนี่ยเราสามารถอ้างอิงตรงนี้ได้เลยนะครับว่าเรา pick ไปตั้งแต่วันที่เจ็ดแล้วนะครับแล้วก็ไปถึงวันที่เท่าไหร่เนี่ยก็เป็นเรื่องของการขนส่งนะครับแล้วก็ในส่วนของจำนวนชิ้นนะครับก็สามารถดูคร่าวๆได้ว่าของในกล่องมีทั้งหมดกี่ชิ้นนะครับแล้วก็ ยอดเงินทั้งหมดนะครับรวมก็คือ สี่พัน บาทนะครับทั้ง ยี่สิบ ชิ้นเนี่ยเงินรวมกันแล้วก็คือ สี่พัน บาทแล้วก็มี discount หนึ่งร้อย บาทนะครับดังนั้นจำนวนที่เขาต้องจ่ายทั้งหมดก็คือ สามพันเก้าร้อย บาทนะครับก็จะอันนี้จะเป็นหน้าสรุปเนาะแล้วก็ในส่วนของ slip number นะครับตรงนี้มันจะรันให้อัตโนมัตินะครับมันก็จะรันไปเรื่อยๆของมัน นะครับเพื่อใช้เป็นตัวอ้างอิงอีกตัวหนึ่งเนาะแล้วก็ในส่วนของน้ำหนักอันนี้พี่ทำไว้ให้ด้วยนะครับในกรณีที่เราจะต้องส่งผ่านทางขนส่งเอกชนนะครับน้ำหนักจะเป็นตัวที่ทำให้เราประมาณการค่าขนส่งได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนข้างล่างเนี่ยจะเป็นรายละเอียดนะครับ ว่าสินค้าแต่ละรายการที่ลูกค้าซื้อไปเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของส่วนลดตรงนี้นะครับ ซึ่งมันจะไป record อยู่ในหน้า report เหมือนกันนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ สมมุติเรามีการซื้อเพิ่มขึ้นมาอีก หนึ่ง รายการแล้วกันเป็นรายการนี้นะครับ พอเราสแกนเข้าไปปุ๊บอ่ามันจะบอกว่ารายการนี้มีทั้งหมด สอง batch นะนะครับ แล้วเราก็ pick ตัวนี้ไป ห้า ชิ้นนะครับ สมมติลูกค้าซื้อ ห้า ชิ้นเห็นไหมครับ รายการก็จะมาเพิ่มบรรทัดต่อไปให้เรานะครับ อัตโนมัติแบบนี้เลย หลังจากที่เรา pick สินค้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว หากเราต้องการจะปริ้นใบนี้นะครับ แนบไปให้ลูกค้าด้วยนะครับ เราก็สามารถปริ้นได้นะครับ โดยการกด Ctrl ค้างไว้นะครับ แล้วกดตัว P ตัว P Poland นะครับเนี่ยมันจะออกมาเป็นหน้าตาสลิปแบบนี้นะครับ ซึ่งไอ้หน้าสลิปแบบนี้สามารถไปปรับนะครับ ปรับให้เข้ากับขนาดของกระดาษเครื่องปริ้นสลิปของเราได้เลยนะครับ ก็แต่พอดีพี่ไม่มีเครื่องปริ้นเนาะก็เลยไม่สามารถทำได้นะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติเราไม่มีเครื่องปริ้นทำไง แล้วก็ปริ้นไปทั้งอย่างนี้แหละครับนะครับ ก็อ่านได้เหมือนกันนะครับ ก็สามารถส่งให้กับลูกค้าไปได้ทั้งแบบนี้เลยนะครับ หลังจากที่เราปริ้นเสร็จแล้วนะครับ แล้วเรา confirm order แล้วแล้วเราต้องการที่จะตัดสต็อกนะครับ ให้เรามากดตรงนี้ครับปุ่ม sale พอเรากดปุ่ม sale แล้วนะครับ เจ้าตัวสต็อกเนี่ยมันจะวิ่งอย่างแรกเลยนะครับ มันจะวิ่งมาที่หน้า report ก่อนนะครับ นี่คือรายการสินค้านะครับที่พี่ทำ test ไว้นะครับ ก็คือทำขายนั่นแหละเนาะ อันนี้คือรายการล่าสุดที่เราทำเห็นไหมครับ มันก็จะบอกว่า เอส พี นะครับ สองห้าสองห้าสองหกหนึ่ง นะครับ จะมีอยู่ทั้งหมด สี่ บรรทัดนะครับ แล้วก็แต่ละบรรทัดคืออะไรบ้าง ก็จะมี discount หนึ่งบรรทัดแล้วครับ แล้วก็มีตัวสินค้าอยู่อีก สาม บรรทัดนะครับ ซึ่งแต่ละตัวสินค้านะครับ บรรจุด้วย best before date วันไหนนะครับ บี บี เอฟ นี่ย่อมาจาก best before date นะ หรือสั้นๆก็คือ batch นะครับ แล้วก็จำนวนนะครับ แล้วก็หน่วย แล้วก็ต้นทุนนะครับ แล้วก็ราคาขาย เสร็จแล้วก็กำไรที่เราได้จากการขายนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ แล้วก็น้ำหนักของแต่ละรายการ อันนี้จะเป็นแค่บันทึก record นะครับ ส่วนที่เป็นหน้า stock card จะอยู่ที่หน้า store ตรงนี้นะครับ พอเราเข้ามาที่หน้า store แล้วปุ๊บนะครับ สิ่งที่เราจะเจอก็คือสินค้าที่เรามีอยู่นะครับ มีอยู่ทั้งหมดกี่รายการอะไรบ้างนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยแต่ละรายการมีอยู่กี่ batch เห็นไหมครับ มันก็จะบอกเป็นรายละเอียดให้แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ Stock on hand ตอนนี้เหลืออยู่เท่าไหร่นะครับ ซึ่งไอ้ Stock on hand เนี่ยก็คือตัวเดียวกันกับที่มันมาลิงก์ตรงนี้นะครับ ตัวเดียวกันเลยเนาะ ทีนี้นะครับสมมุติแล้วกันพี่นะครับมีการเพิ่มสินค้าเข้าไปหนึ่งรายการนะครับ โดยการสแกนเข้าไปปุ๊บนะครับ ปรากฏว่าตรงนี้มันขึ้นว่า no record in database นะครับ แสดงว่าตัวนี้สินค้าตัวนี้นะครับ ยังไม่เคยมีใน database มาก่อนนะครับ เราก็ต้องนะครับมาที่ database นะครับ มาที่ database แล้วก็สแกนมันเข้าไปนะครับ สร้าง database ให้มันก่อนนะครับ ไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ สมมุติมันคือครีมแล้วกันนะครับครีมหนองหนองเปาแล้วกันนะครับ ประมาณนี้เนาะ ครีมหนองเปายี่สิบเก้ากรัมนะครับ ประมาณนั้น แล้วก็หน่วยที่เราขายเราขายเป็น พี ซี นะครับ น้ำหนักนะครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเก้า กรัมนะครับ เออโทษที ศูนย์จุดศูนย์สองเก้า กรัม ประมาณนี้นะครับ ก็พอเราใส่ Database ตรงนี้เสร็จแล้ว เรากลับมาที่หน้า Store เห็นไหมครับ ข้อมูลต่างๆที่เราใส่เข้าไปเมื่อสักครู่เนี่ยมันจะขึ้นมาให้อัตโนมัติเลยนะครับ แล้วเราก็สามารถบันทึกต่อได้เลยครับ อย่างวันนี้วันที่เจ็ดเดือนสิบเอ็ดนะครับ เจ็ดทับสิบเอ็ดทับสองหนึ่งนะครับ มีการซื้อไอ้เจ้าตัวนี้มานะครับ โดยมีทั้งหมดสอง batch นะครับ มี batch วันที่แปดเดือนเก้าปีสองสองนะครับ กับวันที่แปดเดือนสิบปีสองสองนะครับ แล้วก็ใส่ไปสอง batch แบบนี้นะครับ ต้นทุนต่อหน่วยนะครับ ต้นทุนต่อหน่วยก็คืออ่าสมมุติ สิบเก้า บาทนะครับ สิบเก้า บาท แล้วเราก็เอามาขาย สามสิบห้า บาทนะครับ แล้วก็ใส่ไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ receipt นะครับ receipt เนี่ยเรารับมาทั้งหมด batch เราเราซื้อมาทั้งหมด สองร้อย ชิ้นนะครับ ก็มี batch ละ หนึ่งร้อยอ่ะใส่เข้าไปอย่างละ หนึ่งร้อย ประมาณนี้นะครับ จะสังเกตอย่างหนึ่งครับ ตรงนี้หน่วยมันไม่ขึ้นเห็นไหมครับ เนื่องจากว่าพอเราใส่เข้าไปเนี่ยเราสแกนไปแค่ครั้งเดียวนะครับ แต่ว่าตรงนี้มันมีสองบรรทัดเนาะ เราก็ต้อง copy ตรงนี้ลงมาด้วยอ่ะให้มันมีข้อมูลให้ครบในหนึ่ง หนึ่งแถวเนี่ยข้อมูลต้องครบทุกช่องนะครับ โดยที่เวลาเราพิมพ์เราจะพิมพ์เฉพาะในช่องสีขาวนะครับ ช่องที่เป็นสีเทาๆเนี่ยเราไม่ต้องไปพิมพ์นะครับ ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับ พอเราใส่ข้อมูลตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ ให้มากดตรงนี้นะครับ กดปุ่มนี้นะครับ เพื่อให้มัน run นะครับ ให้มัน run เรียงลำดับนะครับ จากวันที่อายุมากที่สุดนะครับ อยู่ข้างบนแล้วก็อายุน้อยที่สุดอยู่ข้างล่างนะครับ กดเห็นไหมครับ เนี่ยรายการที่เราพิมพ์เข้าไปเมื่อสักครู่ครับ มันชื่อครีมเห็นไหมครับ มันก็จะแยกออกมาเป็นสองบรรทัดแบบนี้เลยนะครับ โดยถูก sorting นะครับ sorting ตามวันที่หมดอายุนั่นเองนะครับ เสร็จแล้วเราลองมายิงขายดูนะครับ สมมติพี่จะยิงขายรายการเมื่อสักครู่ เห็นไหมครับ มันก็จะเรียงวันหมดอายุให้นะครับ ว่าตัวนี้มันมีทั้งหมดสอง batch นะ แล้วก็เรียงวันหมดอายุให้ เราก็สามารถ pick ของได้ตามนี้เลยเนาะเดี๋ยวลองดูอีกสักอันหนึ่งแล้วกันนะครับ สมมุติเป็นรายการนี้นะครับแล้วก็ pick ไปอีกห้าอันนะครับ แล้วก็ใส่เลขที่เข้าไปครับ สมมุติเอ่อเป็น Lazada นะครับ Lazada เลขที่อะไรก็ว่าไปนะครับ Delivery Order สมมุติตัวนี้ไม่มีเลขที่ไม่ได้ไม่มีเลขที่ Delivery Order นะครับ เราก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของส่วนลดนะครับ ลูกค้าคนนี้มีส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ สมมุติคนนี้มีบัตรสมาชิกนะครับ มีส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จาก หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับ ก็ลดไป หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาท แล้วก็มาใส่ตรงนี้ เห็นไหมครับ มันคำนวณให้ทุกอย่างอัตโนมัติหมดเลยครับ แล้วก็ print slip นะครับ ใส่เข้าไปในกล่องให้ลูกค้านะครับ เสร็จแล้วเราก็กดเซลล์ เห็นไหมครับ ง่ายนะครับ พี่ว่ามันช่วยอำนวยความสะดวกเราได้เยอะเลยเนาะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ สินค้าที่วันหมดอายุมันน้อยๆนะครับ ควรจะต้องมีไว้นะครับ เห็นไหมครับ เวลาเราบันทึก record มาเนี่ย เมื่อกี้เราไม่ได้ใส่ delivery order เห็นไหมครับ มันจะขึ้นเป็นศูนย์เนาะ แต่ว่าเลขที่ order เราใส่ มันก็จะโชว์มาอย่างนี้นะครับ ก็ใช้ในการสอบกลับนะครับ ใช้ในการสอบกลับเท่านั้นเองนะครับ ในส่วนของ store นะครับ มันก็มาตัด issue นะครับนะครีมเนี่ยครับ ที่ซื้อไปเมื่อสักครู่นี้ สิบ ชิ้นเห็นไหมครับ มันก็จะตัดนะครับ มีอยู่ร้อยซื้อไปขายไปสิบนะครับ เหลืออยู่เก้าสิบเนาะ ส่วนอีก batch หนึ่งนะครับ ซื้อมาร้อยยังไม่มีการขาย ก็ยังเหลือร้อยเท่าเดิมประมาณนี้นะครับ อันนี้คือในส่วนของหน้าปฏิบัติการนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราไปดูหน้า report กัน หน้า report ของเรานะครับ ก็จะมีตัวนี้นะครับ ชื่อ sales report ที่พี่โชว์เมื่อสักครู่นะครับ มันก็จะ run ลงไปข้างล่างเรื่อยๆเลยนะครับ เป็นการบันทึกลงไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็อีกหน้าหนึ่งนะครับ ที่อยากจะแนะนำก็คือหน้าของ business profit นะครับ คนที่ทำธุรกิจทุกคนอยากรู้แน่นอนนะครับ ว่าที่เราขายขายอยู่เนี่ย ทุกวันนี้เราได้กำไรหรือขาดทุนเท่าไหร่เนาะ ก็สามารถที่จะ run report ได้ครับ สมมุติเราอยากจะรู้ยอดนะครับ ยอดขายแล้วก็กำไรของเดือนตุลาคมเดือนที่แล้วแล้วกันเนาะ เดือนตุลาคมปี สองสิบเอ็ด นะครับ แล้วก็มาเลือกตรง dropdown ตรงนี้ครับ เป็นเดือนตุลาคมปีที่แล้ว เสร็จแล้วก็กด run report ครับ เนี่ยแค่นี้ครับ มันก็จะโชว์ว่า เอ้ย แต่ละวันเนี่ยเรามีการขายไปได้กี่ชิ้นนะครับ แล้วก็ยอดขายเป็นเงินเท่าไหร่ กำไรจากการขายคือกี่บาทนะครับ กำไรเนี่ยเกิดจากราคาขายหักด้วยต้นทุนขาย แล้วก็หักด้วยส่วนลดแล้วนะครับ ก็คือเป็น net profit นะครับ ยังไม่รวม อันนี้ยังไม่รวมพวกค่ากล่องค่าอะไรนะ อันนั้นไม่เกี่ยวเนาะ เป็น อันนั้นมันเป็น general expense นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของการ summary ให้นะครับ ว่าเอาละทั้งเดือนตุลาเนี่ยมีการขายไปทั้งหมด ห้าร้อยเจ็ดสิบหก ชิ้นนะครับ เป็นเงิน ห้าหมื่นหนึ่งพัน บาท แล้วก็เป็นกำไร สองหมื่น บาท ซึ่งตรงเนี้ยสามารถเอาไปใช้ในการคำนวณภาษีได้นะครับ หากโดนสรรพากรเขาถามหารายงานนะครับ แล้วก็ใช้ตัวนี้ได้เลยเนาะ ไม่งั้นโดน สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือบางคนเนี่ยโดน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยหนาวอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าราคาขายบางทีสรรพากรไม่ได้คำนึงถึงไอ้พวกโปรโมชั่นส่วนลดของเราเนาะ อ่ะ ทีนี้อ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับ ลองดูของพฤศจิกาอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็กด run report เห็นไหมครับ วันนี้วันที่ เจ็ด ก็จะมียอดขายตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ เจ็ด นะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยยังไม่มียอดขาย มันก็จะเป็น blank ๆนะครับ ก็สะดวกดีนะครับ แล้วก็เคลียร์ดีนะครับ สามารถไปคุยกับสรรพากรได้ ต่อมานะครับ ฟังก์ชันสุดท้าย ฟังก์ชันการนับสต็อกนะครับ อันนี้นะครับพี่อยากจะแนะนำเลยนะครับสำหรับน้องๆที่ซื้อไฟล์ไปนะครับ แล้วก็ต้องการที่จะลงข้อมูลเป็นครั้งแรกนะครับ ก็อยากจะให้ลงข้อมูลในหน้านี้นะครับ เดี๋ยวไฟล์ที่ได้ไปเนี่ยตรงนี้จะเป็น blank หมดเลยนะครับ พี่จะใส่เป็นตัวอย่างไว้ให้อันแรกอันเดียวเนาะ แล้วก็ต่อมาเนี่ยน้องก็ไปใส่เนาะวันนี้วันที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ยิงบาร์โค้ดนะครับ แล้วก็มาใส่ expiry date นะครับ expiry date ของสินค้าแต่ละตัวเนาะ แล้วก็ต้นทุนราคาขายนะครับ ทำไมพี่ถึงเอามาใส่ตรงนี้ ทำไมถึงไม่ใส่ใน data หน้าหน้า database แล้ว look up มา เพราะว่าต้นทุนบางทีมันไม่เท่ากันนะครับ วันนี้เราซื้อร้อยชิ้น เราอาจจะได้ชิ้นละห้าสิบเก้าบาท แต่พอมันขายดีปุ๊บเราซื้อ หนึ่งหมื่น ชิ้นเนี่ยมันอาจต้นทุนมันอาจจะเหลือแค่ สามสิบสอง บาทอย่างเงี้ยครับ มันก็นะครับมาต้นทุนก็เลยจะไม่เท่ากัน ดังนั้นพี่เลยให้มาหยอดสดตรงนี้นะครับ ทุกครั้งเนาะ แล้วก็ราคาขายก็เป็นไปตามแล้วแต่นะครับ อาจจะมีบางล็อตอาจจะราคาไม่เท่ากันนะครับ อ่ะ กลับมาที่ฟังก์ชันนับสต็อกของเรานะครับ ก็วิธีการนับสต็อกนะครับ ก็คือเราก็สแกนนะครับ สแกนสินค้าเข้าไป เสร็จแล้วก็ใส่ expiry date นะครับ เราก็เจอตรงไหนแล้วก็สแกนตรงนั้นนะครับ อย่างนี้วันที่ แปด เดือน เก้า ปี สองสิบสอง นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไป เราเจออยู่เท่าไหร่ เจออยู่ แปดสิบ ใส่ แปดสิบ นะครับ แล้วก็ไปเจออีกนะครับ ไปเจอตัวนี้อีกทีนึงนะครับ แต่ว่าเป็นอีกคนละล็อตนะครับ เป็นคนละล็อต แล้วก็ใส่เพิ่มเข้าไปครับ เป็นวันที่ เก้า เดือน แปด ปี สองสิบสอง อ่ะ สมมุตินะครับ แล้วอันเนี้ยเจอมาร้อยหนึ่งอ่า แล้วก็ไปเจอตัวนี้นะครับ อ่ะ สมมุติ เดี๋ยวพี่ไปไวๆเลยแล้วกันนะครับ สำหรับตรงนี้เนาะ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็หลังสมมุตินะครับเรานับสต็อกจนเสร็จแล้วทั้งร้านเราเราเจออยู่แค่นี้แหละนะครับ แล้วเราก็ทำการกด finish count นะครับ สมมุติเรานับเสร็จมาแล้ว เรากด finish count ได้เลยครับ หลังจากที่เรากด finish count แล้วนะครับ ไอ้เจ้าตัว Excel เนี่ยมันจะทำการประมวลผลนะครับว่าเปรียบเทียบนะครับสิ่งที่เรานับได้จริงนะครับกับสิ่งที่มีอยู่ในสต็อกมันแตกต่างกันเท่าไหร่นะครับ โดยมันจะโชว์มาเป็น report แบบนี้นะครับ มันก็จะบอกว่าสินค้าเนี่ยครับรายการนี้ครีมหนองเปา น้องเปาครีมน้องเปาเนี่ยครับในสต็อก on hand ของ batch นี้นะครับมันมีอยู่ เก้าสิบ นะครับแล้วก็นับจริงได้ แปดสิบ ดังนั้นมันจะ diff อยู่ สิบ นะครับแล้วก็เป็นเดี๋ยวพี่ขยายให้ดูชัดๆนะครับอ่าก็จะเท่ากับ diff value เนี่ย diff อยู่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับแล้วก็สินค้ารายการอื่นๆนะครับก็เหมือนกันนะครับ stock on hand อย่างนี้ครับ stock on hand เป็นศูนย์นะครับ stock on hand เป็นศูนย์ก็คือมันไม่มีนะครับแต่ว่าเราไปนับจริงเนี่ยเราเจออยู่เท่านี้นะครับมันก็จะบอกว่า diff บวกอยู่เท่านี้เป็นเงินนะครับก็คือบวกอยู่เท่านี้นะครับก็จะประมาณนี้เนาะซึ่งไอ้ทั้งหมดเนี่ยครับมันก็จะสรุปมาให้ว่าสต็อกเนี่ยมัน diff อยู่ หมื่นสามพัน นะอ่ามัน diff อยู่ หมื่นสามพัน เราโอเคไหมถ้าเราโอเคเราก็กด confirm ได้เลยนะครับแต่สมมุตินะครับเราบอกว่าเอ้ยเราไม่โอเคนะครับเราขอกลับไปนับใหม่แล้วบังเอิญไปนับเจอ สมมุติไปนับเจอรายการนี้มานะครับว่าเอ้ยของมันมีอยู่นี่หว่านะครับของมันมีอยู่นี่หว่าของหนึ่งหนึ่งสามนะครับล็อตสิบสี่เดือนแปดก็กลับไปครับแล้วก็ไปสแกนนะครับสแกนนับกลับเข้ามาใหม่นะครับเป็นตัวนี้นะครับวันที่เท่าไหร่นะสิบสี่เดือนแปดทับแปดทับสองสองมั้งนะครับแล้วก็จำนวนหนึ่งร้อยไปเจอมานะครับแล้วเราก็กด finish count ใหม่แค่นี้ครับมันก็จะประมวลผลใหม่อันเนี้ยต้องใช้เวลาสักนิดนึงนะครับเพราะว่ามันต้องดึงข้อมูลค่อนข้างเยอะมากดึงมาจากทุกไฟล์เลยครับทุกชีทที่มีอยู่ในนี้นะครับเพื่อที่จะมาประมวลผลว่าตอนนี้สต็อกมัน diff บวกลบอยู่เท่าไหร่นะครับหลังจากที่มันประมวลผลจนเสร็จแล้วนะครับมันก็จะสรุปมาให้ว่าเอาละที่ไปนับมาใหม่เมื่อกี้นะครับไอ้หนึ่งหนึ่งสามร้อยสิบสี่เดือนแปดนะครับตอนแรกที่ว่านับเจอเป็นศูนย์ใช่ไหมครับตอนนี้ก็นับเจอเป็นหนึ่งร้อยนะครับมันก็จะโชว์ขึ้นมาหนึ่งร้อยพี่สงสัยว่าพี่จะใส่วันที่ผิดเนาะอ่ะแต่ไม่เป็นไรนะครับก็มันก็จะสรุปมาให้ว่า diff stock เนี่ยเท่ากับห้าร้อยบาทนะครับสมมุตินะเราโอเคแล้วว่า diff stock ห้าร้อยบาทเรารับได้นะครับแล้วก็ไปเช็คจนละเอียดและไม่มีเพิ่มมากไปกว่านี้แล้วนะครับแล้วก็กด adjust stock ได้เลยนะครับพอเรากด adjust stock แล้วปุ๊บนะครับ stock ทั้งหมดเนี่ยครับ stock actual นี่ครับเฉพาะ actual นะมันจะวิ่งนะครับมาที่ database นะครับมันจะวิ่งเออมันจะวิ่งมาที่ store นะครับวิ่งมาที่ตรงนี้นะครับเพื่อที่จะมาลงข้อมูลตรงนี้นะครับว่าตอนนี้สินค้าที่เราเหลือมีกี่รายการนะครับจำนวนเท่าไหร่บ้างเนาะโดยที่นะครับโดยที่สต็อกที่เป็นศูนย์ที่ actual มันเป็นศูนย์นะครับจะไม่ได้ถูกนับกลับเข้ามานะครับจะไม่ได้ถูกนับกลับเข้ามาเนาะดังนั้นตรวจสอบให้แน่ใจนะครับว่าเราโอเคกับผลการนับสต็อกนี้แล้วก่อนจะกดนะครับเพราะถ้ากดแล้วแก้ไขไม่ได้นะครับพี่กด adjust stock เลยครับ เรียบร้อยครับ เห็นไหมครับ มันก็จะประมวลผลให้นะครับ นี่คือสิ่งที่เรานับเข้าไปเมื่อสักครู่นะครับ แล้วก็ไอ้ส่วนที่เป็นศูนย์เห็นไหมครับ ส่วนที่สต็อกเป็นศูนย์จะหายไปหมดเลยนะครับ ก็คือของที่มันหมดจากร้านไปแล้วเนี่ย เราก็จะไม่เก็บ record ไว้เนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เราก็สามารถยิงขายต่อได้ตามปกติเลยครับ เนี่ยครับ ก็ยิงขายต่อได้ตามปกติเลยนะครับ มันก็จะดึง batch ดึงอะไรมาให้ตามปกติ อ้อ แต่สังเกตนิดหนึ่งเห็นไหมครับ ไอ้วันที่ใหม่กว่ามันอยู่ข้างบน อ่า ตรงนี้ครับ แปดเดือนเก้ามาอยู่ข้างบน เก้าเดือนแปดเดินมาอยู่ข้างล่างนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นครับ เราลืมครับ เดี๋ยวเราต้องกดตรงนี้ก่อนนะครับ กดตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะให้มันรันข้อมูลนะครับ เอาวันที่เก่าเนี่ยขึ้นไปอยู่ข้างบนก่อนนะครับ อ่ะ แล้วลองยิงใหม่ดูอีกทีหนึ่ง ยิงปื๊ดเข้าไป เนี่ยเห็นไหมครับ วันที่เก่าจะขึ้นไปอยู่ข้างบนแล้วนะครับ วันที่ใหม่กว่าจะอยู่ข้างล่าง เวลาเรา pick ของมันจะง่ายครับ เรา pick จากข้างบนลงมานะครับ สมมุติเขาซื้อ หนึ่งร้อยยี่สิบ ชิ้น ก็เท่ากับ batch นี้ หนึ่งร้อย ชิ้นนะครับ แล้วก็ batch นี้ ยี่สิบ ชิ้น เนี่ยครับ ก็มันก็จะรันลงมาอย่างนี้เนาะ ก็จะลดโอกาสที่สินค้าจะสูญเสียนะครับ เน่าเสียอยู่ในร้านของเราได้เนาะ แล้วตรงนี้มันจะสรุปให้นะครับว่า pick ทั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบ ชิ้นนะครับ โดยมี สอง batch นะครับ batch แต่ละ batch pick ไปเท่าไหร่เนาะ แล้วก็จะมาโชว์ที่หน้านี้ หน้านี้นะจะไม่ได้โชว์ batch ให้ลูกค้าเห็นนะครับ ก็คือจะให้ลูกค้าเห็นแค่จำนวนเนาะ จะได้ไม่ต้องมีปัญหาว่า เอ๊ะ ทำไมวันนี้ pick ของเดือนแปดไป แล้วก็พออีกเดือนนึงมาสั่งดัน pick ของเดือนห้าไป pick ถอยหลังอย่างเงี้ย ลูกค้าก็มีปัญหานะครับ ให้เขาเห็นแค่จำนวนอย่างเดียวก็พอเนาะ อ่ะ สำหรับน้องๆนะครับ หากสนใจไฟล์นี้ก็ราคาหลักร้อยเหมือนเดิมนะครับ ติดต่อผ่าน ไลน์ พี่หนึ่ง First One ได้เลยนะครับ แล้วก็มีโปรโมชั่นเหมือนเดิมนะครับ สำหรับน้องๆที่กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้พี่นะครับ ก็ไปอ่านตรง description เอาละกันนะครับ สำหรับวันนี้หากชอบใจนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับ แล้วก็แชร์คลิปนี้ไปให้พี่ด้วยนะครับ พี่จะได้มีรายได้นะครับ เข้ามาซื้อกาแฟนะครับ ทำคลิปดีๆให้เราดูกันต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ
It sound right, boy.